นี่เป็นบรรยากาศบ้านสวนนะคะ ทำเป็นสวน ไร่นาเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ ค่ะมื้อนี้นะคะมาพ้อกับเจ๊ก้อยบ้านนา channel เนาะค่ะ มื้อนี้เจ๊ก้อยสิพามาเบิ่งสวนบักนาวเด้อค่ะ ปลูกบักนาว ได้ผลผลิตแล้วค่ะปีนี้ค่ะ อ่า บักนาวเป็นหน่วยค่ะ ปีแรก เบิ่งหน่วยแน่พี่น้อง หน่วยใหญ่ๆเด้อ หน่วยใหญ่ เดี๋ยวมาเบิ่งทางพี่ค่ะ มาเบิ่งทางพี่ เบิ่งหน่วยมาแหน่ไปตอนซ่อนคือหยังแหน่โอ้ผุน ปีแรกเด้อค่ะนี่ในการปลูก ได้ผลผลิต เจ๊ก้อยปลูกเองค่ะ ปลูกเองกับมือ หน่วยได้พี่น้อง หน่วยหลายค่ะ หน่วยดกดก อู้ยเบิ่งเนี่ย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศบ้านสวนนะคะ บ้านสวน เรียบง่ายค่ะ เป็นบ้านสองชั้นค่ะ ปลูกต้นไม้หลายอย่างค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่ามีหยังแหน่ อ่า ต้นกล้วยต้นบกม่วง ต้นสตอมีหมดค่ะพี่น้อง อันนี้สิเป็นต้นบักม่วงเนาะค่ะบักม่วง น้ำดอกไม้ค่ะน้ำดอกไม้เฮา อันนี้สิเป็นเขียวยังไงเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งต้นสตอ อ่าสตอเฮา ต้นใหญ่เลยเด้อค่ะสตอ เดี๋ยวเบิ่งต้นมันไกลๆนะคะเนาะ พูน เพิ่นสูงสูงเด้อค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศบ้านสวนเนาะค่ะเนาะ บ้านสวนหลังบ้านก็สิเป็นหนองสาเนาะค่ะ หลังบ้านก็สิมีสวนบกบวบเนาะค่ะสวนบกบวบสวนบางน้ำ พาไปเนาะ ไปเบิ่ง อ่าสวนบกบวบบักน้ำเนาะค่ะ นี่ก็สิเป็นหนองสาเนาะค่ะหนองสาหลังบ้าน ล้อมรอบด้วยต้นบักพร้าวน้ำหอมนะคะ เป็นบรรยากาศบ้านๆเนาะค่ะ เป็นต้นบักพร้าวค่ะ พี่น้องเบิ่งหน่วยมัน อู้ย พร้าวอิหยังมาดกแท้ พู้นน่ะ ต้นบ่สูงเด้อค่ะ นังสิพามาเบิ่งลิ้นจี่ได้บาดนี้ ต้นนี้เป็นลิ้นจี่เนาะพอข้อหาหนึ่งเนาะค่ะ โอ้เบิ่ง อ่าพอได้ชื่นชมกันเนาะค่ะเนาะนี่เป็นบรรยากาศ บรรยากาศบ้านสวนเราก็จะผสมผสานไปด้วยต้นไม้ หลากหลายชนิดค่ะ อันนี้เป็นลิ้นจี่นะพี่น้อง ลิ้นจี่ เจ๊ก้อยลงอะโวคาโดน้ำได้ค่ะอะโวคาโด ตอนนี้ที่เป็นอะโวคาโดนะคะอะโวคาโด มันก็เป็นยาบะเป็น บรรยากาศหน้าบ้านอ่ะ บ้านสวนเนาะค่ะเนาะ อ่า บ้านสวนก็มีซ้ำนี่ล่ะค่ะ พอได้หอมปากหอมคอก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ